สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ หวยฮานอย ของทางช่องเลขพาเฮง Channel จะเป็นแนวทางแบบรวมนะครับ แนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยปกติ แล้วก็หวยฮานอย วี ไอ พี นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ผลของเมื่อวานนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจออก เจ็ด สอง สี่ สี่ ห้า มาชุดเด่นสี่นะครับ แต่ไม่มีสอง สี่ ก็มาชุดเด่นสี่ห้า สายรูดสายวิ่งทำงานนะครับ ไม่มีที่แอดตัดให้นะครับ สี่สอง กับ สี่ห้า พิเศษเข้า พิเศษออก ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ มาเด่นรูดวิ่งสี่นะครับ กับศูนย์ ห้าศูนย์ก็ไม่มีที่แอดตัดให้นะครับ ห้าสี่ก็ไม่มี ปกติออก สี่แปดหนึ่ง แปดเก้า เข้าเฉพาะเด่นรูดวิ่งนะครับ หลักเก้า เก้าแปดไม่มีนะครับ วี ไอ พี ออก เจ็ดห้าเก้า แปดหนึ่ง เข้าเด่นรูดวิ่งเก้านะครับ ต้องขออภัยนะครับ ชุดที่สองตัวที่แอดตัดให้ไม่มี เดี๋ยววันนี้เรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับ แนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ แอดให้เด่นไปที่ สาม ห้า เจ็ด ประเด็นของหลักสามนะครับ สามศูนย์สามหนึ่ง อาจจะตัดให้หลักละห้าตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวเด่นหลักห้านะครับ ชุดเด่นก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองหลักเจ็ดนะครับ หลักเจ็ดก็จะมี สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ต้องไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ชุดรองของหลักเจ็ดก็จะมีห้าชุดห้าคู่นะครับ ต่อไปเราไปดู เลขในตารางวันกับสถิติ เลขในตารางวันกับสถิติมีหนึ่ง มีห้ามีเจ็ด มีเก้ามีสามมีศูนย์นะครับ เลขในตารางวันกับสถิติมีหนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เลขในตารางวันกับสถิตินี้ สามารถนำไปใช้กับหวยฮานอยอย่างอื่นได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลังดู ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัวนะครับ สามตัว ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาด การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่แอดลงให้นะครับ แนวทางของหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล และขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ